ตอนที่เกิดวิกฤตต้มยำกุ้ง สถาบันการเงิน ในประเทศเรา โดนปิด แห่งสองแห่งไม่เป็นไร แต่ปิดทั้งหมด 56 แห่ง การที่สถาบันการเงินซึ่งเป็นตัวหลักในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจปิด ทุกอย่างเดินไม่ได้ คนตกงาน ธุรกิจเดินต่อไม่ได้ไม่มีสินเชื่อ สิ่งที่เกิดขึ้นณวันนั้นก็คือว่า สถาบันการเงิน 56 แห่งเกิดหนี้เสียละ การบริหารจัดการ NPL กองมหึมาณวันนั้นเนี่ยทำยังไง ประเทศไทยไม่มีองค์ความรู้เรื่องนี้เลยครับ คือถ้าเกิดว่าสินเชื่อเนี่ยหมุนได้ตามกลไกเศรษฐกิจไปตามปกติเนี่ยการกู้เงินก็จะได้รับการชำระคืน ปัญหามันจะเกิดขึ้นตอนที่เกิดเศรษฐกิจที่มีปัญหาขึ้น ฝั่งของผู้ให้กู้เขาก็จะมีทรัพย์สินที่ไม่สามารถสร้างรายได้ได้เต็มไปหมดแล้วในฝั่งของผู้กู้เองสภาพของเขาก็จะประสบปัญหาละ ACPG เนี่ยจะเข้าไปช่วยทั้งสองส่วนเลยทำให้การหมุนวนของทั้งผู้ให้กู้และผู้กู้เนี่ยเดินต่อได้ อันนี้คือภาพรวมธุรกิจของ ACPG ที่เราทำอยู่ครับ ตอนปี 40 ครับ ที่เกิดวิกฤตต้มยำกุ้ง สถานการณ์บ้านเราวันนั้นเนี่ยเรามี NPL กองใหญ่มาก ถ้าใครทันเนี่ยจะนึกภาพได้นะครับ ธุรกิจปี 40 สถาบันการเงิน ในประเทศเราโดนปิด แห่งสองแห่งไม่เป็นไร แต่ปิดทั้งหมด 56 แห่ง สถาบันการเงินซึ่งเป็นตัวหลักในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจปิด คนตกงาน ธุรกิจเดินต่อไม่ได้ไม่มีสินเชื่อที่จะปล่อยเพิ่ม เศรษฐกิจ แย่มากณวันนั้น สถาบันการเงิน 56 แห่งเกิดหนี้เสียละ การบริหารจัดการ NPL กองมหึมาณวันนั้นเนี่ยทำยังไง ประเทศไทยไม่มีองค์ความรู้เรื่องนี้เลยครับ เราไม่เคยเจอเหตุการณ์ที่มันมีผลกระทบต่อเศรษฐกิจเยอะมากขนาดนี้ เราจะบริหารจัดการยังไงกับ NPL เหล่านี้ คนที่เคยมีประสบการณ์อยู่ต่างประเทศ เนื่องจากว่าต่างประเทศเนี่ยมันเคยมีที่เป็นวิกฤตทางการเงินเกิดขึ้น แล้วเขาก็มีองค์ความรู้ในการบริหารจัดการเรื่องนี้มาก่อน สำหรับบ้านเรานะวันนั้นเนี่ยมันมีการจัดตั้งองค์กรเพื่อเข้ามาบริหารจัดการหนี้เสียก้อนนี้ GE Capital Goldman Sachs สองบริษัทนี้จับมือกันมา set up ในการที่จะช่วยซับ NPL กองมหาศาลเหล่านี้โดยการเข้าไปประมูลซื้อ NPL ที่เกิดขึ้นจากวิกฤตต้มยำกุ้งนะครับกลับเข้ามาแล้วก็ส่งคนมาครับเป็นคนที่มีประสบการณ์ในเรื่องของการบริหารจัดการหนี้เสียอยู่แล้ว และก็มาสร้างบุคลากรในประเทศเราให้มีความรู้เรื่องพวกนี้ต่อเนื่องไปด้วย สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าธุรกิจบริหารจัดการสินทรัพย์ด้อยคุณภาพเกิดขึ้นนะครับจากการช่วยเหลือของทาง ต่างประเทศนะครับผู้กำกับดูแลธุรกิจเราเห็นแล้วว่าเฮ้ย ถ้าสินเชื่อฝั่งแบงก์มีเนี่ย ตัวธุรกิจบริหารสินทรัพย์จำเป็นที่ต้องเดินคู่กัน แบงก์ชาติเลยกำหนดว่าธุรกิจนี้เป็นธุรกิจที่สามารถช่วยเหลือ นะเศรษฐกิจในยามที่วิกฤตได้ กลับมาส่งเสริมนะครับในส่วนของธุรกิจบริหารสินทรัพย์เนี่ยให้มีมาตรฐานให้มีวิธีการทำงานที่ถูกต้องและครบถ้วน พี่ขออนุญาต พาทัวร์ <laughs> ACPG นะครับเราอยู่ในธุรกิจที่เราเรียกว่าบริหารสินทรัพย์นะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยชื่อเต็มเนี่ยมันจะต้องมีคำว่าสินทรัพย์ด้อยคุณภาพต่อท้ายด้วย มันถึงจะมีความชัดเจนมากขึ้นนะครับถามว่าบริหารสินทรัพย์ด้อยคุณภาพคืออะไร โดยหลักๆก็คือธุรกิจเราเนี่ยไปลงทุนใน NPL คือหนี้เสียเนาะและอีกส่วนหนึ่งเราเรียกว่า NPA ก็คือเป็นทรัพย์สินรอการขาย ในกระบวนการของการที่ลงทุนในสินทรัพย์ NPL NPA เนี่ยสิ่งที่เราต้องทำก็คือว่า Return มันกลับมาเป็นกระแสเงินสดให้ได้ นี่คือภาพรวมเลยของธุรกิจที่เราทำอยู่ ธุรกิจของการบริหารสินทรัพย์ด้อยคุณภาพเนี่ย เป็น กลไกส่วนหนึ่งเลยที่ช่วยขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศนี้ สินเชื่อเนี่ยหลักๆก็จะมีอยู่ 2 ส่วนเนาะผู้กู้หรือลูกค้านะครับ กับผู้ให้กู้ก็คือสถาบันการเงิน คือถ้าเกิดว่าสินเชื่อเนี่ยหมุนได้ตามกลไกเศรษฐกิจไปตามปกติเนี่ยการกู้เงินก็จะได้รับการชำระคืน ปัญหามันจะเกิดขึ้นตอนที่เกิดเศรษฐกิจที่มีปัญหาขึ้น เศรษฐกิจหดตัวขึ้น สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือว่าอ้าวฝั่งของผู้ให้กู้เขาก็จะมีทรัพย์สินที่ไม่สามารถสร้างรายได้ได้เต็มไปหมดแล้วในฝั่งของผู้กู้เองสภาพของเขาธุรกิจของเขานะวงจรเศรษฐกิจแบบนี้ก็จะประสบปัญหาละความสามารถในการชำระหนี้ที่เขาควรจะชำระหนี้ได้หมุนต่อไม่ได้ ACPG เนี่ยจะเข้าไปช่วยทั้งสองส่วนเลย ส่วนแรกก็คือส่วนของฝั่งผู้ให้กู้ เราเนี่ยก็ไปรับซื้อ NPL เหล่านี้จากสถาบันการเงิน การรับซื้อแปลว่าเราเติมสภาพคล่องกลับไปในระบบ สิ่งที่เขาได้ก็คือ 2 อย่างเลยก็คือ 1 เขาปลดภาระจากการที่มีเงินกู้ที่ไม่สามารถสร้างรายได้ของเขาเนี่ยออกจากงบการเงินเขาได้นะครับ 2 เขาได้เติมตัวสภาพคล่องกลับเข้าไปแทนที่ทำให้เขาเนี่ยสามารถที่จะโฟกัส ธุรกิจหลักคือการปล่อยสินเชื่อ ทั้งฝั่งผู้กู้เราก็เข้าไปช่วยเหลือเขาด้วยเหมือนกัน เจรจาปรับโครงสร้างหนี้ วัตถุประสงค์หลักก็คือว่าทำให้ลูกหนี้เนี่ยสามารถที่จะเดินต่อได้งั้นถ้าเกิดว่า กระบวนการของทาง ACPG เนี่ยทำให้การหมุนวนของทั้งผู้ให้กู้และผู้กู้เนี่ยเดินต่อได้ ก็เท่ากับว่าเราช่วยให้เศรษฐกิจเนี่ยเดินต่อได้ นโยบายหลักของ เราหรือว่า ACPG รวมทั้งตัวพี่เลยก็คือว่า เราเนี่ยต้องการบริหารจัดการทั้งหมดภายใต้สิ่งที่เราเรียกว่า no surprise แปลว่าอะไร แปลว่าเราต้องคิดล่วงหน้าครับ เราต้องคิดว่าโอกาสที่มันจะเกิดวิกฤตล่วงหน้าและ Impact มีผลกระทบกับเราเนี่ยมันมีอะไรบ้าง เพราะฉะนั้นการบริหารจัดการภายใต้ภาวะวิกฤตเนี่ยกับเรื่องของการบริหารความเสี่ยงมาคู่กัน เรามีทีมเพื่อดูเรื่องความเสี่ยง ประเมินความเสี่ยงออกมาในทุกมุม แล้วก็จัดลำดับความสำคัญของความเสี่ยงเหล่านั้น แล้วก็เลือก action ที่จะต้องทำอะไรก่อนทำอะไรหลัง สิ่งที่มันดีมากๆเลยหลังจากที่ประเมินความเสี่ยงทางการเงินเนี่ย มันมี action หลายอย่าง ที่เราเตรียมล่วงหน้า เราใช้คำว่าเราเน้นป้องกันมากกว่าแก้ สำหรับ ACPG นะครับเรา มีความตั้งใจอย่างยิ่งที่เราจะเป็นบริษัทบริหารสินทรัพย์ชั้นนำรวมถึงเป็นทางเลือกแรกนะครับในการบริหารจัดการสินทรัพย์ด้อยคุณภาพและทรัพย์สินรอการขายให้กับทั้งคู่ค้า และลูกค้าของเรานะครับด้วยการบริการ ที่มีความครบวงจรทั้งหมดนะครับเนื่องจากบริษัทเนี่ยมีความชำนาญเฉพาะตัวและมีคุณภาพบวกกับประสิทธิภาพในการบริหารจัดการสินทรัพย์ด้อยคุณภาพและทรัพย์สินรอการขายเพื่อสร้างคุณค่าให้กับทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง รวมถึงสร้างคุณค่าให้กับสังคม ชุมชนและเป็นส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศไทยด้วย ครับ